สวัสดีค่ะทุกคนมาชิมมาแซ่บกับหวานๆวันนี้นะคะ เรามีของกินแล้ว นี่ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินข้าวตัง ข้าวตังหน้าตั้งนะคะ ชื่อนะคะดูนี่ค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวแก้วนะคะก็เป็นวิสาหกิจชุมชนเหมือนกันนะคะ ต้องสองอย่าง มะพร้าวแก้วจากทุกคน มะพร้าวน้ำหอมนะคะมันเป็นมะพร้าวน้ำหอม หวานมากค่ะ ข้าวไปเชื่อม นะคะ มะพร้าวแก้วข้าวไปเชื่อม หวานมาก ข้าวไปเชื่อม ใครที่เป็นเบาหวาน หรืออะไรก็ให้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าอร่อยหวานมากๆ นี่ของทานเล่น มันใหญ่ๆเลย มะพร้าวแก้ว น้ำตาลแบบ เยิ้มๆเลยดู แล้วข้าวตัง ข้าวตังเขาจะโรยน้ำอ้อยน้ำตาลนะคะ ที่ไม่มีน้ำตาลข้างในนะคะแต่ว่าเราเลือกเอาที่เป็นแบบ ถ้าไม่ใส่น้ำตาลก็อร่อยนะเมื่อวานชิมแล้ว จะชิมให้ดู อร่อยมันคนหอม ชอบแต่ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเขาเอามาแบบ ทำให้มันเป็นแบบแบนๆ ข้าวเหนียวนึ่งแบบ จากนั้นก็ ได้ที่แล้วก็เอามาทอด ทอดแล้วก็ใส่น้ำตาลถ้าไม่ใส่ก็ได้ ก็หวานน้ำตาลด้วย เบาหวานขึ้นแน่ๆวันนี้ สีก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทานเล่นๆนะคะ เด็กกินได้ก็อยากกินดี มะพร้าวแก้วกินคนเดียวคงไม่ไหว ต้องแบ่งเพื่อนด้วยเพราะมันหวานมาก เอาซื้อกินได้นะทุกคนนะ